ลดจากป้าย 100 หมดแล้วพี่ตะเวนแดกหมดแล้ว
570ก็เหลือแค่ แล้วนะหมดแล้วนะไม่ทันนะครับ
หมดอะไรนี่ยังอยู่อยู่เลย
เอาขาย
รสชาติละ100
ใครที่ไม่ทานนะคะตั้งเองนะคะใครที่ไม่ทาน
นี่
เอา
ทุเรียนเจมด ลดถาดละ100นะครับจาก625ก็เหลือ525นะครับแบบนี้นะครับ
เลี้ยงองุ่นที่เป็นเอกแล้ว ใครที่ไม่ทานโปรราคาตั้งเองนะคะจาก270ถึง320นะคะ330จะราคาเท่าไหร่ก็ช่างจะมาขายให้199 บาทเท่านั้นนะคะ
เนี่ย
ขายให้199 บาทเท่านั้นใครผ่านตรงนี้หรือใครได้ยินเสียงมาเลย
จาก311นะครับเหลือ199จาก330ก็เหลือ199นะครับ
พอใจยัง โอเคนะ เมื่อเช้าที่ไม่พูดไม่ใช่อะไรหรอกปวดท้องลมมันเข้าท้องนะตอนนี้หายแล้วค่ะ
ลูกค้าก็รักไก่ดีเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าไง
แกซื้อไปเยอะแล้ว
อ๋อ
เอา
อ๋อซื้อไปเยอะแล้วเหรอ แกบอกพูดเองนะพูดเองนะพูด
ที่สบายใจ ขายไปแจกไปขายเล่นขายหัวกันตอนนี้ทุเรียนเยอะ
นะพูดเรื่องถูกนะ
มาให้ลูกค้ามาเลยนะศุกร์เสาร์อาทิตย์3 วันเนี้ยจะมีบรรยากาศแบบนี้ทั้งวันเลยเพราะว่าทุเรียนมันสุกเยอะ
อืม
เก็บไว้กินคนเดียวไม่หมดค่ะกินไม่หมดนะ
มาเช้าขายสลึงหนึ่งวันอาทิตย์นี้ว่าเนี่ยสลึงหนึ่งเนี่ย
มีเดี๋ยวก็มีเรื่อยๆเราต้องดูว่าทุเรียน
ขายได้ไงทุเรียนเม็ดละสลึง
แจกเฉ
ภูละสลึง
ยๆขายโอ้โหพี่
ถูกสุดในประเทศแล้วเนี่ย
มันไม่มีใครขายหรอกเราแจกเฉยๆ
ขายเน้นความสนุกใช่ไหม
เนี่ยเราทำเนี่ยกล่องละ
เมื่อเช้าขายเม็ดละสลึง
เนี่ยดูดิ คือ ตอนเนี้ยทุเรียนเราเข้ามาเยอะแล้วทีเนี้ยมันสุกพร้อมกัน
โอ้มันสุกเยอะ
มันสุกแบบ
เราก็เลยต้อง
ต้องขายไปอย่างนี้แหละ
แบ่งให้ลูกค้าไปกินเลย
แบ่งกันไปกิน
แบ่งไปกินแบ่งกันไปกิน
จาก330เนี่ยก็เหลือ
อันนี้ 199
199 เอาไปเถอะ
199
จาก
โอ
เอาไปเอาไปเอาไป
้
280หรือว่า300เนี่ยก็เหลือ 199
เนี่ย
199
330เหลือ199ครับนี่ก็199 นี่ก็ 199
อันนี้นะ อันนี้จะมาเป็นสปอนเซอร์พี่เอกตลอดชีวิตเลยนะ
โอ้โห เมื่อเช้าผมซื้อไปแล้วนะ
อ้าวซื้อทำไม
ผมซื้อไปแล้วเมื่อเช้านี้แล้วทำไมจะให้ผมกินอีกเนี่ย
อ้าว
ของไซส์บันป้วนพอดี
199 จ้ะ
ก็มันของอร่อยไง
เป็นเองไม่กินผมก็กินได้
กิน
ฮะ
ของอร่อย
กิน
อ๋อกินเหรอ
อันนี้สุกแล้วครับอันนี้สุกแล้วไม่มี
แต่ก็กินด้วยกันได้
อ๋อ
แข็งแข็งเลย
ไม่ใช่ว่าไม่กิน
แล้วก็บอกว่าท้องปั่นป่วน
อันนี้ก็สวยนะ
ก็ยังจะกินอีก
อันนี้สวยนะ
อ๋ออร่อย
อร่อยของอร่อย
แต่อันนี้จะดูนิ่มกว่าอันนี้สวยกว่า
มันเป็นยังไงอ่ะ
เอากินเนี่ยมันอร่อย
แต่ผู้ใหญ่อันนี้ผู้ใหญ่
มันเป็นอร่อย
มันเป็นอร่อย
กินแล้วระวังนะ
อ๋อพูดบ้านไม่ได้ใช่ไหม
ระวังอะไรครับ
ติดใจเนี่ย
ผมว่าแล้วมันปิดไปเลยครับพอลบออกไปเลย
อ๋อ อันนี้คือองุ่นเหรอครับ
ใช่
แล้วก็ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ต่อไม่ได้
ใช่จ้ะลดราคาพิเศษจ้ะ
องุ่นแช่อิ่มเจมด
พี่เอา
ตอน
ทุเรียน199 จ้า
ต่อตาเหรอ
TikTok โดนเมื่อกี้ผมอยู่ไลฟ์อยู่ตับไปเลยผมมาบอกราคาทุเรียนเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ามันไม่ให้บอกเหรอ
กดมันเยอะผมก็ไม่
เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า 199 จ้า
ทราบเราไม่ค่อยเคยไลฟ์เรื่องแบบ
กล่องไหนก็ได้จ้า
เราไม่เคยไลฟ์ค้าขายเราได้ไลฟ์แบบไลฟ์
จ้า
พี่ไปให้เฮียเลยครับ
พาเดินดูอะไรมันใช่ป่ะอยู่ก็มันก็ตับผมเลย
ช้าหมดนะจ้าช้าหายนะจ้าอย่าช้านะจ้า ต้องขู่ไว้ก่อนอย่าขู่เลยช้าหายนะช้าหายนะ จะให้เฮียครับ เอาขู่ลูกค้า ช้าหมดนะจ้าช้าหมดนะจ้ารีบมาเลยจ้า
อันนี้ราคายังไม่ติดก็199ครับ
199จ้าไปเลยจ้าคุ้มค่าจ้า ช้าหมดนะช้าหมดแล้วนะอย่าช้านะ
เอามาอีกสิสุกอ่ะ เอามา เยอะแยะเลยเห็นไหม
อย่าคิดนานนะจ้า
มาเจมดจะได้จัดโปร
นี่แหละปอกจนกว่าจะปอกไม่ไหว
คิดนานหมดนะจ้าอย่าช้าจ้า อย่าช้าจ้า
กล่องเดียวไม่พอสองกล่องก็ได้นะครับ สวยสวยเอาจอง
เดี๋ยวหาคู่มาให้เดี๋ยวหาคู่มาให้เดี๋ยวเจ๊หาคู่มาให้ เดี๋ยวเจ๊หาคู่มาให้ไว้นะสวยก็
ลูกค้าจะจองแล้ว
เนี่ยทุเรียนมันสุกแล้วไงมัน
โอ้ยมีคู่ก็ยิ่งสวยก็ใหญ่เลยเนี่ย
ขาย199
ไว้เลยจ้าไว้เลยจ้า
เอานี่ให้ไปด้วยเอา
โอ้โหอะไรนี่
เอาปิดฝาไม่ได้แล้วเอา
<laughs> ปิดฝาไม่ได้ <laughs> ให้เยอะเกิน เยอะจนปิดฝาไม่ได้อะโอ้โห
นี่จ้านี่จ้าเลย เร็วจ้านี่จ่ายที่เฮียผู้ชายเลยจ้า ช้าหมดนะช้าหมดนะรีบมาแล้วรีบมาแล้ว
คือจะขายให้มันหมดเฉยๆทุเรียนเอาเวลานั้นมันแก่มากแล้ว
ไม่หมดไม่กลับจ้า แถม
เราไปศรีสะเกษ 2-3 วันอยู่ตรงนี้สุกหมดเลย
199 จ้า
อ๋อ
นี้เราทำงาน
เจมดไปสิเกตมาเพิ่งกลับ
ใช่เพิ่งกลับมาเมื่อวาน แล้วอยู่ทางนี้เขาก็ไม่ทำโปรกันนะเขาก็ขายกันเฉยลูกขาย
ถ้าเจมดไม่อยู่ลูกน้องจะกล้าทำโปร
ใครจะไปกล้าได้ไง
นะ
ลูกน้องจะไปกล้าได้ไง อันนี้199ป่ะเนี่ย199ป่ะเนี่ยไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ลูกน้องก็ไม่กล้าทำโปรก็กลัวเจมดว่าดิ
ไม่ว่าทำไปเลย
ใครจะไปกล้าขายที่หุ่นแบบเจ๊อะ
ทำไปเลย จะรออะไร
ใครจะไปกล้าขาย
199เลย199เลย
หักเงินเดือนหมดเลยเนี่ย199เนี่ยโคตรคุ้มเนี่ยอันนี้อย่างหัวนี่แบบโหนี่หนักอึ้งเลยเนี่ย ช้าหมดนะช้าหมดนะ199เนี่ยหมดทุกกล่องเลยจานเนี่ย 199จ้ะ
ทุกกล่องเลย
เลือกเลยเลือกเลย
เอาไปได้เลย
อย่าช้านะช้าหมดนะ
สำหรับผู้ที่ต้องการกินเยอะๆและจ่ายน้อยๆนะ
อ่าฮะ
ให้มาวันนี้ศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ
มาเลยจ้า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาได้เลย
3 วันเนี้ย
พี่เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า
จ่ายน้อยๆกินเยอะๆมาเลย
ศุกร์วันที่ 12
ช้าหมดนะช้าหมดนะ
เสาร์13อาทิตย์14 กรกฎาคมนี้นะครับ
จ่าย เฮียผู้ชายเลยครับ
ตรงนี้ทำเนื้อสุกค่ะ
ใครต้องการ
แต่ว่าปลอนะต้องสุกนะเป็นเนื้อสุกนะ
อันนี้เป็นเนื้อสุกเพื่อนๆ 199
จะเป็นเนื้อสุกนะครับ
เป็นเนื้อสุก
โอ้โหเปิดบางเลยจริง
ถ้า ลูกค้าหรือว่า FC รับได้ก็มาซื้อ
รับได้ก็มา แต่ว่าจะโม้นะให้เยอะ
แต่เนื้อหางก็มีอะไรอีกราคาหนึ่งอีกนี่นึงมีหลายแบบให้เลือก
มี ก็มีโลละ599แล้วก็ทำลดให้ ถาดละ100
จะเป็นทุเรียนสุกนะครับถ้า
ถ้าเป็นกรอบนอกจะมดจะจับใส่ถาดนะ
อืม
ถ้าเป็นกรอบนอกอย่างเงี้ยจะใส่แพ็คแล้วก็ เราลดราคาให้แพ็คละ100
อ่าฮะ
แพ็คหนึ่งก็8 ขีด 9 ขีดโลโลกว่า199ทุกกล่องค่ะ
ทุกกล่องเลย
ใช่
โอ้เมื่อกี้ซื้อไปกล่องนึง
อร่อยไหม
กินยังพี่
อร่อยอร่อย
น่ะเห็นไหม
ชิมยัง
กินแล้วกิน
ชิมแล้ว
<laughs>
แล้วอร่อย
เออเห็นไหม
นี่แล้วก็เก้าเหรอ
ลูกค้ากลับมาซื้ออีกนะครับนี่ซื้อไปกล่องหนึ่งแล้ว
เห็นไหม
เลือกได้เลย
มันจับไม่ได้จับได้ไหม
อยากไม่จับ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 
มันเป็นสุกมันเป็นสุก
ได้อันไหนผมจับแล้ว
สุก
อ่า
ผมชอบ
แล้วสุกแล้วมันสุกแล้วพี่
ก็คือทุกกล่องเนี่ยจะเป็นทุเรียนสุกอะครับ
อันนี้เอา
ชี้กล่องเลยครับเลือกกล่องเลย
อันนี้น่าจะสวยนะ
อย่าไปกดเยอะ อันนี้สวยเนี่ยอันนี้สวยเนี่ย
ไม่สวยก็สิอันนี้เอาอันหนึ่งละ
อันนั้นอะไร
199 หมดเลยนะเอาสวยๆถ่ายสวยๆแล้ว
ค่ะ
อืม
ใครต้องการกินทุเรียนที่ราคาเบาๆนะให้มานะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้3 วันนี้นะคะ3 วันรวด
3 วันรวด
ให้รีบมาเลยเพราะว่าจำนวนมีทุเรียนอยู่ประมาณ2 ตันกว่านะที่รอ
2 ตันกว่าก็คือจะขายเสาร์อาทิตย์นี้ให้หมดเลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ต้องขายให้หมดค่ะ
นี่มีลูกแง่ด้วยมีลูกใหญ่
ลูกแหง่เล็กนี่อร่อยนะริมๆเนี่ยอร่อยนะเคยกินว่าอร่อยนะ
ลูกแง่
ริมริมริมเล็กๆอร่อยนะ
นี่ครับเป็นแพ็คก็มีนะครับเป็นทุเรียนสุก
นี่ครับ 199ครับพิเศษเลย
199จาก 300 330อะไรเงี้ย
200 กว่า 300
เหลือ199ครับ
อ่ะไปไหนแล้วคุณขาย
นี่โล139ใช่ไหมคะ
เจมดนี่โลเท่าไหร่ครับ139ครับ
มาวันจันทร์มาวันอาทิตย์
ก่อนจะเอา ไปนั่งก่อน
เจ๊อย่างนี้ลูกค้าต่อ2แพ็ค400ได้ป่ะเนี่ย2แพ็ค400ลดให้เปล่า
คิดแป๊บเดียวก็ได้
2แพ็ค400ลดให้เปล่า
พอคิดแล้วก็ให้นะ
4 แพ็ค100
2แพ็ค400ลดให้เปล่าเจ๊
ให้
2แพ็ค400
คิดอยู่พักหนึ่งให้
โอเค
ให้ให้
ปกติไม่ได้นะ
เออ
ปกติ398แต่ถ้าลูกค้าต่อต้องให้
กล่อง 199 2แพ็ค400อ่ะ ให้
ให้ด้วย ลดให้นะ
<laughs>
คำนวณแล้วให้ ลดให้
199 199ครับ199จริงครับนี่ครับ
เออ
ลดให้แล้วนะน่ะ
มาเลยครับเชิญครับเชิญครับ
ลดให้แล้วลดให้แล้ว
ลดให้แล้วด้วย
เชิญครับ199ครับทุกกล่องเลย จาก207 297เนี่ย297เหลือ199เข้ามาเลือกเลยครับ
เลือกได้เลยเลือกได้เลยดูได้เลย
เชิญครับเชิญครับเลือกเลยครับ
เนี่ยครับใครอยากกินทุเรียนสุกแล้วนะครับ
เป็นหมอนทองภูเขาไฟ
ราค
ไม่มีคุกอยู่เนี่ย
ครับจากศรีสะเกษ
าจะหมดลดให้แล้วนะครับ
ร้านมีคุกครับเนี่ย ร้านเจมด
โอ้ยสวย
สวยสวยงามตามเรา
ใครอยากกินมาเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ใจ
12 13 14 กรกฎาคมมาได้เลย
อันนี้ทุเรียนไหนครับทุเรียนอะไรครับนี่
เอาไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ที่มีอะไรถือไปเลยครับ
ทุเรียนจากไหนครับ
ทุเรียนใต้
ทุเรียนคีรีวงศ์
อันนี้คือทุเรียนใต้แล้วใช่ไหม
คีรีวงศ์
คีรีวงศ์
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชไอ้ที่ว่ามีแบบน้ำตก
คีรีวงศ์นครศรีธรรมราช
หินใช่ไหม
อากาศเอาไปมาแล้วนะอากาศดีที่สุดในโลกเขาเค็ม
ที่ ที่มีเป็นลำธารแล้วมีหินแบบ สวยมาก
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วเจมดเอารถคันที่ขี่นะขึ้นไป
ผมไม่เคยไป
พี่เอก
แต่ผมเคยเห็นในคลิป
เจมดเอารถขึ้นไปใช่ไหมแม็กแตก2 ลูก
โอ
บริษัท้เคมเป็นแสนกว่า
แม็กไอเบนซ์คันนั้นนะ
แม็กแตกขึ้นไปนั่นแหละไอ้ที่มีลำธารอ่ะ
อ๋อ อืม
คีรีวงศ์นะมังคุดเขาลูกเท่านี้
มัน ไม่ใช่รถโฟวิวไม่ใช่หรอคันนั้นโฟวิวป่ะ
ใช่โฟวิว
แต่ว่าล้อไม่ได้
ก็มันมีหิน
อืม
ไอ้นี่ออกมาแลบออกมาทีนี้ก็
ครับ กระแทกเลย
กระแทกยางแตกแม็กแตกเลย คีรีวงศ์นะ ต้นทุเรียนก็ต้นสูงและใหญ่มากต้นแบบ
อะไรนะยากไปคีรีวงศ์ <laughs>
แล้วมังคุดจะแกะมาโอ้โหมันฟูมันอร่อยมาก
ไม่อยากไปเล่นน้ำลำธารนั้น
ใช่ไปเที่ยวคีรีวงศ์แต่ก่อนไปมาที่พี่ดังพี่ญาคนรุมก่อน
อ่า
มาตุนของที่นี่ก่อน
ครับ
แล้วก็ไปกินที่คีรีวงศ์ รีสอร์ทที่นั่นคืนหนึ่งประมาณ 2,500 เอ้ย
อืมนอนเต็นท์ได้ผมอะ
2,000 เหรอ
ผมชอบนอนเต็นท์
ประมาณ 2,000 ใช่ เขาบอกว่าอากาศดีที่สุดในโลกนะ
อืม
เป็นน้ำแร่งน้ำแร่ที่ดีด้วย
เหรอ
ใช่ครับตรงนั้น
น่าไปน่าไป
เดี๋ยวให้ลองชิม ให้พี่ๆชิม อ้าวองุ่นกล่องนั้นหายไปไหนล่ะ
หมดแล้วครับ
หายวับไปกับตา
หมดไปแล้วครับ
เรามาชิมทุเรียนคีรีวงศ์กัน
ครึ่งเดียวพอครับพี่
3 คน
ครับชิมครึ่งเดียวพอชิมนิดเดียวพอ
ปึ๊บ
อ๋อศรีสะเกษหมดรุ่นแล้วเหรอครับ
แล้วศรีสะเกษอยู่ตรงนี้
ศรีสะเกษตอนนี้เอาลงแต่ที่ปากช่องนะ
อ๋อ
ที่นี่คือเราสั่งไอชุดนี้มาเยอะก็เลยต้องเอาลงที่นี่อ่ะ
ชิ้นเดียวพอ แต่ชิมทุเรียน มันเหมือนเนื้อไก่
แล้วแต่เราจะปอกนะ
อืม
แล้วแต่เราจะปอก
มันจะบอกกรอบนอกนุ่มในก็ได้นะ
เป็นไง
ไม่ห้ามนะพี่
เป็นไง
ข้างนอกมันกรอบๆแต่ข้างในมันนุ่ม
คือของเจ๊มดนะขายที่ไหนก็ได้หมดแหละเพราะเป็นทุเรียน
มันรู้สึกมันมัน
เพราะจะเป็น
เจมดหุ่นดีแต่งตัววัยรุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ คือ จริงๆเจ๊มดแต่งตัวสไตล์กางเกงยีนกับเสื้อเชิ้ต แต่ที่2
อืม
ปีที่ไม่ได้ใส่เพราะอ้วน
อ๋อนี่คือลดแล้ว
ลดลงมา
เนื่องจากว่ามาอยู่ร้านพี่ยา
โอ้โหหมุนทำอะไรก่อนหมุนอย่างนี้
เลยผอมเลยคนอื่นเขามาอยู่ร้านพี่ยาอ้วนขึ้นแต่พี่เจมดมาผอมลง
ขอบคุณพี่ยาได้ทั้งความสุขแล้วก็ได้ทั้ง
ยาไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้
ยาลดความอ้วนไม่ต้องใช้
พี่เอกถามนี่วันนี้จะมากินข้าวยัง
กินข้าวยังอ่ะ
เดี๋ยวมดกินข้าววันละมื้อมื้อเย็น
ยัง ไม่ได้กิน
อ๋อ
คือเรามาถึงเราก็ลุยตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย บางทีค่ำก็ไม่ได้กินสักค่ำ
อืม แล้วผมเห็นว่าไม่ใช่ว่าลงแค่ลุยแค่ตรงนี้นะ กลับไปบ้านไปไลฟ์สดต่อที่บ้าน
เมื่อคืนก็ไลฟ์สด
โอ้โห
ก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนเราก็ได้พักแล้ว
ครับเพราะอยู่ใกล้เช้ามาสายๆก็ได้7 โมงก็ยังทัน
ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องเราบ้านเราอยู่แค่นี้ไง
ตอนนี้เบาแล้วครับมาตอนก่อนเที่ยงสัก11 โมง11 โมงที่ทุกคนเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เบาแล้วครับ คนเริ่ม